เข้ายังไงคะ Open เปิดไปเลย นี่คาเฟ่ลับที่พัทยาใต้นะคะ ดูร้านน่ารักมาก มีบ่อน้ำด้วย ชื่อเต็มคือ Munasir Pool cafe นะคะ อ๋อ เนี่ยมันมีสระว่ายน้ำด้วย ตรงนี้มันเป็นรีสอร์ทด้วยนะ แอบส่องสระว่ายน้ำเขานิดนึง มีโซนสระเด็ก เนี่ยเลือกได้เลยนั่งไหน เข้ามาสั่งออเดอร์ด้านในนะคะ ด้านในก็มีหลายโต๊ะอยู่นะ ของตกแต่งน่ารักมาก ลอนดอน คิดถึงลอนดอน ถ่ายรูปได้ทุกมุมพูดเลย ชีสเค้กหน้าไหม้ แปดสิบห้าบาท ข้างในก็คือสวยมาก มีหลายโซนมาก มาดูเมนูกันดีกว่า Munasir Pool cafe นี่เป็นแบบกาแฟนะคะ Fresh Coffee ชาก็มีโกโก้นม โซดา นี่เกดสั่งอัญชันมะนาว เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง นี่ น่ากินมาก พานาคอตต้า พิซซ่าค่ะ เราสั่งพิซซ่า ชีสแซลมอนผักโขม รอแป๊บหนึ่งนะ มีสปาเกตตี้ด้วย เมนูเยอะอยู่นะ ชีสบอล มันบด เราก็สั่งมันบดไปด้วยแหละ มันน่ากินมาก toast ก็มีค่ะ วาฟเฟิล น่ากินมาก เมนูเยอะเลยอ่ะ ของข้าวของหวาน แต่มันเป็นคาเฟ่ลับจริงๆนะ เราไม่ชัวร์เราถึงกับแบบโทรถามเลย เพราะว่ากลัวหลง นี่ไอศครีมก็มีค่ะ นี่มานี้ อัญชันมะนาว เปรี้ยวซ่า ไม่ซ่าสิ เปรี้ยวหวานชื่นใจ พิซซ่าแซลมอน ผักโขม อิ่มแล้ว พิซซ่า แซลมอนชีสผักโขมนะคะ แล้วก็มันบดอร่อยมาก สี่สิบบาท ถูกและดี แล้วก็นี้ อัญชันมะนาว ดีมากเลย ดีอย่างนี้นะ เดี๋ยวแบบพรุ่งนี้เราอาจจะต้องมาจัดซ้ำละ เดี๋ยวดูนะว่าจะซ้ำหรือเปล่า เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะ ไปละ ก็ต้องเช็คอินเข้าไปเช็คอินเข้าที่พักอีกทีหนึ่งแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กด subscribe ติดตามไว้